ชายาทำไรลูกฮะ โอ้จะสวยไปไหนคะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเด็ดไปให้คุณเลมโบ้ใส่อาหารเช้าค่ะ คุณเลมโบ้เขาจะเอาผลไม้ต่างๆลงไปใน เขาเรียกว่าเอ่อ frukost นะคะ frukost ก็คืออาหารเช้า สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ มากินบรรยากาศนอกบ้านกันนะคะ เช้าวันนี้อากาศติดลบสองแม่คะนิ้งลงเต็มเลยค่ะ แต่เป็นเวลาแปดนาฬิกานะคะ บรรยากาศในรั้วในสวน วิถีชีวิตชนบท ในต่างแดนค่ะ ฟินฟินมากเลยค่ะ คุณเลมโบ้ยังไม่ตื่น ออกมาจิบน้ำชาค่ะ จิบน้ำชา แล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆสวนนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวติดลบขนาดนี้อีก ไม่นานค่ะ ทุกอย่างก็จะ หายไป เพราะว่าถ้าหิมะลงหรือว่าอากาศหนาวจัดๆใบมงใบไม้ที่เรามองเห็นนี่ก็จะหายไปหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันกำลังสวยงาม มันกำลังเปลี่ยนสีค่ะค่ะ คุณแลมโบ้ยังไม่ตื่นค่ะ ให้เขานอนพักผ่อนก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง ทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้คำแนะนำคุณแลมโบ้มาค่ะ ก็ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยจ้า ที่เป็นห่วงลูกเขย เอฟ ซี นะคะ เป็นชาน้ำผึ้งกับ ขิงผงนะคะ วันนี้เว้นสาระแหน่ค่ะ เพราะว่าสาระแหน่มันเย็น <laughs> โอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ บ้านสวนของเรา หมุนรอบๆก่อนนะคะ คิดถึงบ้านเราเลย คิดถึงบ้านเราเลยค่ะ แม่ฮ่องสอน เมืองสามหมอก <laughs> โอ้ชยะออกมาแล้ว แม่คะนิ้งลงติมเลยจ้า มา มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันจ้าเช้าเช้า วี ที่ต่างจังหวัดของเมืองนอกนะคะ ชยามาแล้วลูก โอ้โห ป่าพาคุณคุณมาจิบน้ำชากันลูก อากาศมันหนาวเนาะ อากาศหนาวแต่มีแสงแดดนะคะ ฟินมากเลยค่ะ ฮะ โอ้ยมาละ มาละ มาละ ดูสิ โอ้ยโอ้ย กาแฟตั้ง น้ำชาตั้งอยู่ตรงนี้จ้า อันนี้นะคะ เอาออกมาแป๊บเดียวเริ่มเย็นละ มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ ก็ ฟินมากบรรยากาศชนบทของสวีเดนนะคะะตอนนี้ใบเรินแบผลไม้ลูกแดงๆของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ถ้าเขากระทบแสงแดดเขาจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันยังเป็นช่วงเช้าแล้วก็หนาวอากาศยังไม่เปิดเต็มที่ ภาพก็เลยยังออกมาไม่ค่อยสวยนะคะ นกหนูปูปีกค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆสวนให้ชม อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่หิมะจะตกลงมา แล้วก็หนาวจัดๆอากาศติดลบสิบขึ้นไปทุกอย่างก็จะหายไปเป็นทะเลหิมะเลยค่ะ ขอจิบกา ขอจิบน้ำชาก่อนเนอะ ดึงความอุ่นให้กับร่างกาย ตอนนี้ค่ะดูบรรยากาศค่ะถึงจะ พลุพลูแต่ก็ดู โรแมนติกนะจ๊ะ มีเจ้าชายใจดีนอนพักผ่อนอยู่ มุมนี้แหละ <laughs> เราแยกกันนอนตอนนี้ ต่างคนต่างก็ดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดหรือ อะไรก็ตาม เชย่าตามหาแม่แล้วลูก โอ้ย ตามหาแม่แล้วเหรอลูก พาคุณคุณไปดูรอบๆสวนสิลูก โอ้ จ้า ไงลูก อืม โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ย หนูไปไหนมาคะนี่ตัวเปียกเลยน้ำค้างตกใส่ น้ำค้างตกใส่ ฮะไปฮะเข้ามาดิ มาลูก โอ้โห น้องชายามาทักทายคุณคุณค่ะ พี่เหลไปไหนลูก น้องไปไหนคะอือหืออุ้ย หนูกินปลาทุกวันเลยนะคะเนี่ย ไปตกปลามาอบ อบให้กินเกือบทุกวันเลยโอ้ บรรยากาศดีจังเลยค่ะคุณขา น้ำชาลูกน้ำชา ฮะ อืม ชายาทำไรลูกฮะ เสร็จละค่ะเมื่อมีนกกระยางขายาวๆมาเยี่ยมเยี่ยมมองมองนะคะ ผักกาดหอมก็เลยเอาตะข่ายมากั้นเขาก็ไม่มาเลยค่ะ ให้ออกซิเจนนะคะ อีกอีกหน่อยก็จะไม่ขึ้นมากินเหยื่อแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เอาเหยื่อมาให้กินก็น่าจะจะหายไปหมดละ ก็เหลือค้างอยู่ใบบัวนิดหน่อย ผักกูดค่ะ ผักกูดริมบ่อปลานะคะตอนนี้ก็ เป็นแบบนี้ละ ไชย่า โอ้โห เป็นนางเอกจังเลยลูกหืม นางเอกจังเลยเนี่ย ค่ะมีความสุขค่ะบรรยากาศฟินๆแบบนี้นะคะผักกาดหอมร่างกายแข็งแรงดีค่ะ เรา มีภูมิต้านทานดี เราต้องรู้ว่าสภาพร่างกายของเรา พร้อมไหม เอ๊ะ อ่ะขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย ว้าว เก่งจังเลยพาคุณคุณไปไหนดี ไปไหนดีลูกอืมมาชมดอกไม้นะคะ นี่นะคะนี่ ดอกไม้ฤดูหนาวของเรามาแล้วค่ะเห็นไหมคะนี่ไอ้ฤดูร้อนก็นี่ไงคะฤดูร้อนเขาจะสวยมากนะพุ่มนี้จ้ะ แต่ใบเขาเฉานะ ปีที่แล้วนี่แดดมาดีในช่วงเปลี่ยนสีเขาจะสวยมากใบเขาแต่ปีนี้ไม่สวยจ้ะ หรือว่ายังไงรอดูไปก่อนนะคะ โอ้ยดอกไม้ค่ะสดชื่นมาก เสียงนกหนูปูปีกจ้านี่พุ่มไม้ที่น้องพลอยแบ่งเอาไปปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาของเขาละ ที่จะต้อง โรยราไป จ้าเพื่อนๆจับตาดูต้นผักบุ้งฝรั่งไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะแก่เต็มที่แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดเอาต้นเขาไป ไว้ปักชำพืชกล้าค่ะในปีถัดไปนะคะเขาก็จะเหมือนกับ ต้นไผ่เล็กๆหรือว่าเป็นแขนงไผ่แข็งแรงมากค่ะ คุณเลมโบ้เรียกไผ่ค่ะ ชอบค่ะชอบมุมนี้มากค่ะยังไม่ได้มาจัดระเบียบให้ดอกมงดอกไม้นะคะ ไม่อยากให้เขาเอนอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราจะจัดรีวิวก็อยากจะให้เขาตั้ง ต้นดีๆแต่ เอาเป็นธรรมชาติเลยค่ะวันนี้ อากาศก็เย็นค่ะ เสียงน้ำเล็กๆเชอรี่ของเรานะคะนี่ปลูกเมื่อปีที่แล้วค่ะ ใบเริ่มร่วงละ แอปเปิลลูกพุนลูกแพร ก็ไปตามวาระนะคะ แต่ก็ยังมีแอปเปิลของฤดูหนาว นี่จ้ะ แอปเปิลฤดูหนาวของเรายังได้กินนะตอนนี้ก็ยังปี๊ดอยู่เลยค่ะเปรี้ยวปี๊ด <laughs> ก็มีน้อง ไก่พิกุล ศรีพะวงศ์เจ้าของร้านลาบเป็ด บึงกาฬแล้วก็ ค่ะแล้วก็มีน้องกัลยานะคะน้องสาวพยาบาลที่ โรงพยาบาลราชวิถีบอกว่า ขอให้รีวิวตำส้มตำแอปเปิลป่าให้ดูหน่อย ว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมค่ะแต่ตอนนี้ก็ ของเปรี้ยวก็ไม่ค่อยจะสู้สักเท่าไหร่ <laughs> เสียวๆฟันจ้ะ อืม ต้นไม้ใบสวยของเราไปแล้วนะนี่เผลอแป๊บเดียวเหลือแต่ลำต้น ค่ะใบเมเปิ้ล ในสวนเปี่ยมสุขของเรานะคะ นี่ สวยเลยค่ะต้นนี้เพราะว่าปีที่แล้วต้นเล็กๆเองนะ จำได้ไหม แต่ปีนี้ต้นใหญ่ขึ้นเพราะว่าเราเรามาทำความสะอาดป่าน่ะเรามาตกแต่งเอาให้มันมีแสงแดดเข้าไง ตัดเอาต้นแห้งกิ่งตายต้นเล็ก ต้นที่เราไม่ต้องการออกค่ะเขาก็ได้รับแสงแดดดี อ่าสวยเลย เจ้าชายย่าอยู่ตรงนี้ แม่นก แม่นกจ๋า ลูกเธอดื้อมากเลยนี่ ดูสิ ฮะชายา ดูประตูลับแลของคุณพ่อนี่แข็งแรงนะคะ ฮะเอาไงลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนาง เฮ้ย เอาไงลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลอกตัวเองนะหลอกตัวเองนะ เฮ้ยเฮ้ย เขามีความน่ารักนะ น่ารักค่ะแมวเนี่ย สะอาดด้วยนะคะ เออ แล้วรู้ความค่ะ ไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่อะไรในบ้านนะ อืม ถ้าให้ไปนอนในบ้านก็ชอบมาปลุกตอนกลางคืน เขี่ยประตูห้องนอนค่ะ เพื่อที่จะออกมาด้านนอก ถ้าพ่อแม่ตื่นสายเขาจะไปพากันไปนั่งอยู่ประตูหน้าห้องนอน แล้วก็ไอ้ขี้เหร่อ่ะ มันดื้อ มันข่วนประตูแบบเรียกมันแมวมาเฟีย <laughs> น่ารักค่ะ น่ารักมาก มีความสุข เป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนเพื่อนที่ดีมากเลย เจ้าสกูตเตอร์นั้นไม่ต้องห่วงค่ะ อันนั้นเหมือนคนเลย <laughs> รู้ทุกอย่าง ชยา เอาแม่ไปแล้วนะ ฮะ เปลี่ยนมุมกล้องไหม เดี๋ยวคุณคุณเบื่อนะ ไป ไปลูก อ่ะคม สีสดใสมากค่ะ ใบไม้ของเรา แอปเปิลก็โอ้โห นี่ค่ะ เป็นลูกเป็นแป้นนะคะ เป็นลูกเป็นแป้น ลูกเป็นแป้นเนี่ย ก็เขาไม่ร่วงเลยนะ เหนียวเลย <laughs> แต่ไอ้ต้นที่เรากินในฤดูร้อนร่วงดีจังเลย ร่วงแล้วก็เก็บไอ้ที่ร่วงเขาสุกนะเอาไปอบจ้ะ มาถึงต้นแอปเปิลแล้วไปไหนต่อ นี้ได้ไหม แสงไม่ได้มะ แสงได้ไหมคะ ผักกูดของเราก็มีปลูกบ้างแล้วก็เขาขึ้นอยู่เดิมบ้างนะคะ กินไม่ทันละค่ะ อีกอย่างผักกาดหอมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบด้วยไง ไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บเขาเขาก็เลยงามเนี่ยค่ะ ในเรือนกระจกตอนนี้ก็จะมีแต่เมล็ดเอ่อพันธุ์ที่เราจะเอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ เพราะว่าต้นพริกแล้วก็ผักแพรวหรือผักที่ มันยังสดอยู่อะสดชื่นอยู่อะค่ะ คุณเลมโบ้ก็เลยช่วยขนเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ ค่ะว่างๆเดี๋ยวจะมาเก็บเอาเม็ด แรดิชนะคะ วันนั้นเอาไปแกงปลาแกงอร่อยเลยค่ะก็ขอขอบคุณน้องสาวทางญี่ปุ่นนะที่แนะนำมาว่าเห็นคนไทยเขากิน ถ้ารู้อย่างนั้นคือ น่าจะปลูกเยอะกว่านี้นี่ตอนนี้เก็บใบเก็บเมล็ดเข้าออกนะคะ แล้วก็มันร่วงหล่นก็ขึ้นเบี้ยมา เนี่ยค่ะเขาขึ้นเองนะคะเนี่ย แรดิชเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากในช่วงฤดูร้อนน่ะแค่ อาทิตย์กว่าๆสิบกว่าวันก็เหมือนได้กินแล้วอะปลูกสองสามครั้งเลยนะคะ เนี่ยเขาขึ้นเองค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมมา เอาต้นเก่าเขาออกไงใบเม็ดมันร่วงค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะเม็ดมันร่วงหล่นลง นี่ก็ยังพอมีนะเนี่ยเก็บได้เลยค่ะเนี่ย เขาสดนะคะนี่ ไอเขายังยังอ่อนอะเดี๋ยวจะจะมาเก็บค่ะ ต้นมะงุ่นเลิศของคุณแลมโบ้เห็นไหมคะ ผักกาดหอมก็ดูแลมันมันเอ็นมันล้มมันขึ้นมาจาก เมล็ด ของปีที่แล้วผักกาดหอมเคยบอกแล้วเนาะว่าไม่ค่อยชอบกินมันกลิ่นมันเหมือนผักข้าวโพดอ่อน งามขึ้นมาเลย <laughs> งามขึ้นมาเฉยเลยมันเป็นพืชที่ เอ่อทนหนาวได้ด้วยอ่าเรามาดูกันแต่ว่าเป็นบอนไซเลยค่ะพี่น้อง นี่เพราะว่าต้นเขาพิการ ล้มๆทับๆนะ ก็ไม่ได้สนใจเขาไง เออก็เลยเอาไม้มาค้ำดูแล ลงดินลงอะไรให้อ้างามขึ้นมาเฉย นางเอกของเราเลยค่ะผักเคนนะคะนี่ มาแล้วแสงแดดค่ะเดี๋ยวก็คงจะมาทำลาย เอ่ออีททำลายน้ำแข็งละอืมนี่คุณพ่อทำคอกสองชั้นให้ กวางไม่เข้ามาแน่นอนคาดว่าอย่างนั้น ค่ะนี่ค่ะ ค่ะแสงแดดมา ทำลายน้ำแข็งละ ตอนนี้ควันออกปาก บรรยากาศสวนของเราสวนเล็กๆแต่ก็ มีพืชผักไว้กินแทบจะทุกอย่างค่ะ ปลูกไว้ ไม่ต้องซื้อหานะคะ ยังมีต้นหอมที่ เราขุดไม่หมดนะคะมันก็ขึ้นตรงนู้นต้นตรงนี้ต้นค่ะผักกาดหอมก็เลยเอามารวมๆไว้ เขาก็ขึ้นมานะแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รอดหรอก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรในขณะที่หิมะยังไม่ลงอย่างน้อยเราก็ได้ใบเขาไปใส่ปนใส่ลาบค่ะไปจัดหน้าตาของอาหาร ถ้าไม่มีก็คือไม่มีจริงๆเนาะค่ะอย่างน้อยเราก็มีนิดนิดหน่อยๆก็ยังดีจ้ะ แครอทนี่ก็ขุดอยู่บ่อยๆนะคะนี่ เอาใบแห้งใบแก่เขาออกเขาก็ได้ลำ ใบใหม่ขึ้นมาเลี้ยงหัวมันไว้มันฝรั่งยังไม่ได้ขุดเต็มที่ค่ะ สาระแหน่ก็เริ่มแตกขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งแจกยิ่งได้จ้ะ ค่ะภูมิใจที่สุดก็เป็นผักเคนนี่แหละ <laughs> ชอบด้วยค่ะแล้วเป็นแบบแบบเหมือนคะน้าน่ะเอามาทำอะไรก็อร่อย วันนั้นทำราดหน้านะใส่ก๋วยเตี๋ยว ผัดเหมือนคะน้าหมูกรอบค่ะอร่อยเอาปนใส่ข้าวพุงข้าวผัดนะผัดผักรวมให้คุณแลมโบ้ มันได้หมดอะได้หมดเลยลวกจิ้มแจ่วนี่เอ้ยแซ่บคัก แซ่บคักผักเคนหรือว่าผักเกรินโคนในภาษาสวีดิชบางคนก็เรียกคะน้าใบหยิกเพราะมันใบหยิกหยิกเนาะ น้ำพวกนี้ถ้ารู้ว่าน้ำแข็งจะมานี่ต้องเอาออกเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นถังแตกค่ะ น้ำแข็งมัน มันอัดแน่นค่ะมันเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วมันถังแตกแน่นอนจ้ะ นับต้นเมเปิลกันค่ะ เมเปิลนะผักกลุ่มสวีเดน เป็นยอดอ่อนๆผักกลุ่มสวีเดน <laughs> พอแก่มาใบร่วงหล่นมาบอกว่า ใบเมเปิล <laughs> แต่ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า lönn ค่ะเออหนึ่งต้นสองต้นนะคะสามต้น สี่ ห้าหกเจ็ด รอให้เขาใบเปลี่ยนสีจริงๆแล้วเขาจะสวยมากมันมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันเป็นพันธุ์ที่ ร่วงช้ากว่าต้นอื่นอะ จำไม่ได้ว่าต้นไหนปีที่แล้วเก็บภาพแบบว่าต้นอื่นร่วงหมดแล้ว นางยังไม่ร่วงจำไม่ได้เดี๋ยว ย้อนคลิปให้ดูจ้ะ เดี๋ยวย้อนภาพให้ดูเนาะ โอ้จะสวยไปไหนคะเนี่ย สวยงามมากเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเขาจะ สวยแบบสว่างกว่านี้อีกค่ะ สำหรับ ไอใบเรือนแบนะคะ ก็เดี๋ยวจะเด็ดไปให้คุณเลมโบ้ใส่อาหารเช้าค่ะคุณเลมโบ้เขาจะเอาผลไม้ต่างๆลงไปใน เขาเรียกว่า frukost นะคะ frukost ก็คืออาหารเช้า ที่เขาทำอยู่บ่อยๆค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลกล้วยบลูเบอร์รี่แล้วก็เมล็ด ของเปรี้ยวๆเนี่ยต่างๆค่ะแกใส่ได้หมดเลย อาหารเช้าของเขานะคะ สวยไหมคะ <laughs> นี่ค่ะได้นี่ละเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะบอกไปหลายครั้งแล้วค่ะแต่ก็ยังอยากจะบอกอีกเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปนะคะ เจ้าสกูตเตอร์เห่า เดี๋ยวพ่อจะตื่น ค่ะก็พากินบรรยากาศเพลินๆนะคะ ในรั้วในสวนอากาศติดลบ ในวันแรกนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะหายไป เพราะว่าอากาศติดลบมากๆ หิมะลงมาแล้ว ก็ทุกอย่างก็หายไปถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ กลายเป็นทะเลหิมะค่ะ แบ่งปันความสุขสดชื่นกับวิถีชีวิตชนบทในประเทศสวีเดนค่ะ อากาศหนาวและอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านจ้ะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า